นะฮะ
อืมมากันที่ฮยอนบินนะคะสามีแห่งชาติ
มา ครับ
ตอนนี้เหล่าภรรยาก็เป็นห่วงเป็นห่วง เพราะว่าต้องบินไปถ่ายหนังถ่ายซีรีส์นะคะที่จอร์แดน
อ่าอ่าอ่ากักตัวป่ะฮะกักตัวป่ะฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
อ่า
เออ ไม่รู้ไปนู่นต้องกักตัวหรือเปล่านะคะอะลองติดตามกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
Bargaining ค่ะ
ครับ
ทำเอาสาวกเป็นกังวลไม่น้อยเพราะสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่ยุติ แต่ก็มีข่าวว่าฮยอนบินรวมทั้งฮวังจองมินสองพระเอกเจ้าบทบาทคนดังชาวเกาหลีใต้ได้ลัดฟ้าไปยังประเทศจอร์แดนเพื่อถ่ายทำหนังใหม่เรื่อง Bargaining
อืม
ซึ่งไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ต้องเลื่อนเปิดกล้องเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสระบาด
โดยทางสื่อเกาหลีนะครับรายงานนะครับบอกว่าฮยอนบินนะครับกับฮวังมินจองเนี่ยนะฮะวังมินจองและทีมงานก็เดินทางออกจากสนามบินนานาชาติอินชอนนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาไปถึงจอร์แดนปุ๊บอ้าวเขามีการเข้ารับการตรวจเชื้อและกักตัวตามมาตรฐานนะครับตามมาตรการของทางการท้องถิ่นเพื่อความปลอดภัยจากไวรัสอันตรายครับ
สำหรับหนัง Bargaining นะคะจะเล่าเรื่องราวปฏิบัติการชิงตัวประกันจำนวน ยี่สิบสาม คนในตะวันออกกลาง ซึ่งมีเค้าโครงจากเรื่องจริงของเหตุการณ์ที่มิชชันนารีจากเกาหลีใต้ ยี่สิบสาม คน ถูกกลุ่มตาลิบันจับตัวเป็นตัวประกันนะคะ เมื่อปี สองพันเจ็ด ข่าวบอกด้วยว่านับตั้งแต่ต้องเลื่อนเปิดกล้องมาตั้งแต่เดือนมีนาคม ทางทีมสร้างก็มีการติดต่อพูดคุยกับทางการจอร์แดนมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศไปถ่ายทำผลงานได้ในที่สุด
Bargaining นะครับจึงเป็นหนังเกาหลีเรื่องแรกเลยที่บินลัดฟ้าไปถ่ายทำต่างแดนนะฮะนับตั้งแต่เกิดเรื่องราวของไวรัสโควิดระบาดเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของฮยอนบินนับตั้งแต่เปรียงป้างสุดๆอะคุณถ้าจำกันได้อะ Crash Landing on You เรื่องนี้นี่ดังจริงๆนะครับก็ส่งผลให้เขาขึ้นแท่นพระเอกค่าตัวแพงที่สุดของเกาหลีใต้นะฮะและนี่ถือว่าเป็นผลงานหนังเรื่องแรกในรอบสองปีของเขาอีกด้วยครับอืม
อืม
ไม่รู้ว่าเขากักตัวนานไหมนะก็น่าจะประมาณสิบสี่วัน
ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้
ต้องดูวี ไอ พี ป่ะ
<laughs> อย่าสิ
อ๋อ
เออ